เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออเออ
ยา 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 ยายา ยา ยาโอ้ ยา อะ แก ยา ยา เฮ้ย เออ อ่าเออเออ เอย ยา
พลังของฟังนี่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาถึงสิบเท่าทีเดียวนะครับท่าน และมันก็ไม่ด้อยไปกว่าพวกไกด์บอกทั้งหลายด้วยนะครับท่าน ท่านลองคิดดูฮะ
อืมเราต้องเตรียมการต่อสู้ที่แท้จริง ช่วยชิมอนในการจับตัว Guyferd ด้วย
ตอนนี้เสนอตอน Guyferd แปลงร่าง ตอนเนี้ยผมออกตะเวนหา แหล่งที่จะคิดว่าพี่ชายผมถูกซ่อนตัวอยู่
ยา Guyferd มากับเราซะดีๆ
จะเป็นพวกคราวใช่ไหม ถ้าไม่ไปล่ะมีอะไรไหม
เฮ้ย
ย
นี่ไง
โอ้
นี่
ย
นี่นี่นี่
โอ้
ฮะ
เตะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่
อ้อ
นี่ นี่
สางอก เออโอ้โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
ข้าคือบอกกิส เหตุขัดขืนข้าแล้วก็เท่งทึงนะบอกให้รู้ก่อน
มิวแทนอีกแล้วเหรอ เข้ามาเลยสิพวก
เออท้าเลย ท้าเลยเตะ เตะ แทงเออ ไอ้น้ำหนักเอาไว้ทีหลังเออใช้หมัดก่อนเห็นไหมทิ่มทีหลัง
เฮ้ย
หมัดทะลวงหมดนี่เด้นะ
เฮ้ยฮะ ฮะ
มีอะไรเหรอคะ
ยาสุมารุ โตโน่ ครับ
เออเออ เออ แสดงพลังของแกให้ข้าเห็นสักหน่อยสิไอ้หนุ่มเออ มา
ได้เลยเฮ้ย
ได้
ขอเปลี่ยนร่าง เป็น Guyferd เอ๊ะฮะอะไรเนี่ย เปลี่ยนร่างไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
ฟาดได้แส่แส่ไม่เอาหนาม
เฮ้ยโอ้โห
เอาแส่แส่อย่างเดียวแส่ไฟฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย
ฟาดเห็นไหมแวบแล้ว
อ๊บฮะ
ช็อตแล้วนี่หมุนติ้วติ้วติ้ว ฟาดซ้ายขวา
เฮ้ ย
กันเด้งแล้วเรือหอย
เฮ้ย
โอ้โหเสร็จ
มาบอกแล้วไง ไอ้จับมาเป็นๆไงเล่า
ระดับ Guyferd นะนะ ความสูงแค่นั้นน่ะไม่ตายแน่
ไอ้คนหายทั่วบริเวณเขื่อนเดี๋ยวนี้
หาเจอไหม ว่าเจอ
โอ้อย่างนั้นเหรอจะมาสโตะเหรอ
พี่ชายผมบอกอะไรไว้หรือเปล่าครับท่านอาจารย์ครับ
เออ
อย่างนั้นเหรอฮะ
เราน่ะมีพลังจิต พลังจิตที่ประหลาดใช่หรือเปล่า
เออ ครับผม
เราลองคิดดูสิว่า เรารับพลังนี้มาเพื่ออะไร ตอบได้ไหมบอกสิ
ผมไม่ได้รับมานะฮะ ผมเพียงแต่
มนุษย์เราทุกคนเกิดมาย่อมพบกับความยากลำบาก เราจึงได้รับสิ่งซึ่งสวรรค์ส่งมาให้เราเพื่อการเติบโต ตอนที่เราเอาชนะความยากลำบาก เราก็ทำหน้าที่เพื่อที่ฟ้ากำหนดเพื่อช่วยให้มนุษย์มีความสุขของทางเทพเจ้า นั่นคือหัวใจวิชาของเคนโนริว
เคนโนริวอย่างนั้นเหรอครับ
เฮ้อ
อาจารย์
มาสโตะอาจจะพยากรณ์สิ่งนี้เอาไว้ก่อนก็ได้แล้วล่ะนะรู้ไหมหนุ่ม
ได้โปรดสอนปรัชญาของเคนโนริวให้กับโกด้วยเถอะครับ
เขาจะฟังที่ฉันพูดหรือเปล่าเรา
พละกำลังของโกเหนือกว่าผมหลายเท่าเลย ทั้งท่วงท่า วิธีการต่อสู้ความอดทน เขาสมควรเป็นผู้สืบทอด เคนโนริวของท่านอาจารย์นะครับ
ผมไม่สมควร ได้รับการถ่ายทอดเคนโนริวหรอครับ เรื่องตัวผมมีปีศาจสิงอยู่ ปีศาจที่คิดแต่เรื่องชั่วร้าย อยากเอาชนะผู้อื่นนะครับท่านอาจารย์ ผมผมไม่สามารถทำได้
เออ
ผมไม่สามารถทำได้จริงๆ
อืมทุกคนมีส่วนไม่ดีทั้งนั้น แต่การต่อสู้กับความชั่วร้าย ทำให้คนเติบโตแล้วก็แข็งแกร่ง
ทุกคนก็มีด้วยกันทั้งนั้นแหละฮะ
อืม
อย่างนั้นเหรอครับอาจารย์
ใช่ ดังนั้นเราจึงต้องมีจิตใจจะเอาชนะไอ้ความชั่วร้ายนั้นๆซะ ปรัชญาเคนริวก็มีเพื่อสอนจิตใจ ปรัชญาเคนริว ประกอบขึ้นด้วยทั้งหมด จิตห้าประการด้วยกัน คือไม้ดิน ทองน้ำไฟ แล้วก็เทคนิคการต่อสู้ที่รวมเอาดาวและลมอยู่ในจิตทั้งเจ็ดประการ และ การจู่โจม ที่อยู่เจ็ดสีเขาเรียกว่าพลังพิฆาตเจ็ดดาว ที่โกใช้อยู่สองท่ายังเหลืออยู่อีกห้าท่าและยังมีการตั้งรับอีก เมื่อรวมจิตทั้งเจ็ดสีเข้าไปแล้วในร่างกายจะสร้างจิตที่ห่อหุ้มภายนอกร่างกายเอาไว้ ลิ้นเปียวโทชาไคจินเล็กสึไซเซ็ต
แวบๆ เฮ้ยอะไรแวบๆอ่ะเฮ้ยนี่อะไรเฮ้ยเฮ้ยดูสิอะไรอ่ะ
อะไร อะไรอะไร อะไรอะไร
ว้าย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย สู้กับข้าสิ
แกคือเมียวแท่ง
ฮะ
ฮ่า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 
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ถอยไปฮึบ ฮึบ เฮ้ยนี่ ฮะ ฮึบ ฮะ นี่นะ ฮะซากิ พี่
เฮ้ย
นี่อย่านะ อย่า ฮึบ ฮึบ เจ็บใจนัก
เลียนเปียวโทชาไขจินและสื่อไซเซน
มีม่านพลังบาเรียเหรอ
ครับ ไม่พบเครื่องควบคุมแถวนั้นเลยมีแต่กำแพงที่มองไม่เห็นคงเป็นการป้องกันอาณาเขตแน่ๆเลยล่ะครับท่านครับ
ใช้ระเบิดอาร์คไลท์จัดการได้เลย
จะระเบิดภูเขาทั้งลูกเลยหรือไง?